สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ ค่ะวันนี้ไข่ดาวเล่าหวยนะมีแนวทางไฮไลท์เลขเด็ดนะคะมาแบ่งปันกันนะคะ สำหรับเจ้าแรกที่นำมาฝากกันนะคะจะเป็นแนวทางของฝันที่เป็นจริงนะคะ แนวทางฝันที่เป็นจริงนะคะสำหรับงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะคะฝันที่เป็นจริงนะคะให้เด่น 3 กับ 6 นะคะเด่น 3 กับ 6 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวนะคะ สำหรับชุด 2 ตัวเนาะ ได้แก่ 31 นะคะ 34 37 38 นะคะ 61 63 64 67 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของฝันที่เป็นจริงนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะนิตยสารขวัญใจรวยไวนะคะของงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะคะให้เลขเด่นนะคะ ลองดูจากในตารางที่เป็น ในตาราง วงกลมนะคะก็จะให้เลขเด่นนะคะมี 1 4 3 9 8 นะคะจับเป็นชุดคู่ 2 ตัวนะคะ 41 43 48 49 11 13 18 และ 19 นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของนิตยสารขวัญใจนะคะถ้าใครที่ติดตามแนวทางเจ้านี้อยู่ก็เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะแคปเจอร์หน้าจอกันไว้ก่อนนะคะ เรามาดูแนวทางต่อมานะคะ เป็นของหวยรินซังโอซาก้านะคะ ของหวยรินซังโอซาก้านะคะให้ เน้นๆนะคะ821 กับ 820 นะคะ แนวทางบนให้ 8 นะคะแนวทางล่างให้เน้นที่ 4 นะคะ แล้วก็ชุด3ตัวรองนะคะ831นะคะ830 389 แล้วก็928นะคะสำหรับชุดคู่2ตัวนะคะ21 20 31 30 28 และ 89 นะคะเด่นล่างนะคะเด่นล่างให้64นะ ใครที่ชอบแนวทางของเจ้านี้นะคะก็เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้ก่อนนะคะเป็นแนวทางของหวยรินซังโอซาก้านะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะคะของแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ของงวดวันที่ 16 เมษายน 2564 นะคะ อาจารย์โกยบ้านไร่ให้แนวทางบนนะคะให้เด่น 6 กับ 2 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ 36 32 56 52 76 72 96 92 นะคะที่เน้นในวงกลมนะคะก็36 72 96 92 นะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ596 กับ อ๋อเลขซ้ำกันนะคะ596นะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะแนวทางล่างให้เด่น9กับ6นะคะ ให้เด่น9กับ6นะคะชุด2ตัวนะคะ90 92 94 96 98 60 64 68นะคะ ที่เน้นในวงกลมไว้นะคะก็คือ90 92 98กับ60นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นแนวทางของออินตาเพชรใจแสงนะคะ ของเจ้านี้นะคะเข้า2งวดติดแล้วนะคะ ที่ผ่านงวดที่ผ่านมานะคะก็เข้า70เนาะ เข้า70ตรงๆเลยนะคะสำหรับงวดนี้16เมษายน2564นะคะของออินตาเพชรใจแสงให้เลขวิ่ง8นะคะวิ่ง8เนาะชุด3ตัวนะคะ814นะ814นะคะรอง864นะคะสำหรับคู่โต๊ดบนนะคะ81 84 86 14 64นะคะสำหรับแนวทางล่างนะคะให้เด่น2นะคะชุด2ตัวนะคะ28 29 22นะคะใครที่ติดตามแนวทางของออินตาเพชรของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะก็ห้ามพลาดนะคะ เรามาลุ้นกันอีกนะคะว่าจะเข้า3งวดติดหรือไม่นะคะ เก็บหน้าจอตัวเลขกันไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ เลข เจาะใจลุงหวังนะคะ แนวทางของเลขเจาะใจ ลุงหวังนะคะสำหรับงวดวันที่16เมษายน2564นะคะให้แนวทางนะคะเลขเด่นนะคะ6กับ3นะคะ6กับ3ที่เน้นนะคะ เจาะทะลุนะคะที่เน้นเลยนะคะ6นะคะเลข6เนาะ สำหรับคู่2ตัวนะคะจับชุดคู่2ตัวมานะคะได้แก่61 63 65 68นะคะ31 34 35 38นะคะสำหรับ เลข3ตัวนะคะที่จับชุดได้มานะคะ368นะคะ ใครที่ติดตามของเจ้านี้ก็ห้ามพลาดนะคะ เก็บข้อมูลเก็บตัวเลขกันไว้เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ ม้าสีหมอกนะคะ ของม้าสีหมอกเนาะงวดวันที่16เมษายน2564นะคะของม้าสีหมอกให้เลขวิ่งบนนะคะ ให้แนวทางบนมา3กับ6นะคะให้วิ่งบน6นะคะวิ่งบน6เนาะชุด2ตัวนะคะ32 35 62 65นะคะสำหรับเลขล่างนะคะแนวทางล่างนะคะให้เด่น4กับ9เนาะ ส่วนวิ่งล่างให้วิ่งล่าง4นะวิ่งล่าง4นะคะสำหรับชุด2ตัวนะคะ4 3 4 6 9 3 9 6นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของม้าสีหมอกนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเต๋าจ๋าพารวยนะคะ ของเต๋าจ๋าพารวยให้เด่นนะคะเลขเด่นนะ039นะคะ จับเป็นชุดเลข12จับเป็นชุดเลข2ตัวนะคะ ได้12ชุดนะคะ ได้แก่02 04 06 08 32 34 36 38นะคะ92 94 96และ98นะคะค่ะสำหรับชุด3ตัวเนาะ ได้แก่102 304 506 908 132 534 736 938 038 394 596และ798นะคะให้ระวังเบิ้ลนะคะ00 33 99เนาะอันนี้จะเป็นแนวทางของเต๋าจ๋าพารวยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นแนวทางของแอดใบเขียวนะคะของงวดที่แล้วเนาะ เรา เอามาให้ดูว่างวดที่แล้วเข้า2ตัวตรงนะคะเข้า2ตัวตรงเนาะสำหรับงวดนี้นะ16 เมษายน 2564นะคะให้เด่นนะคะให้เด่นให้เลข50นะคะ57 00และ07นะคะ ที่เน้นเป็นพิเศษก็ ที่มีดอกจันด้านหลังเนาะ50 57และ00นะคะ เก็บหน้าจอเก็บแคปหน้าจอตัวเลขเก็บไว้ก่อนนะคะดูว่าของแอดใบเขียวนี่ จะเข้า ในงวดนี้อีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเลข8ทิศเนาะเลข8ทิศ นะคะงวดที่ผ่านมาถ้าใครที่ติดตามของเจ้านี้นะคะ จะทราบเลยว่าเข้าต่อเนื่องตลอดนะคะงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวตรงนะคะ70เนาะ สำหรับงวดวันที่16เมษายน2564นะคะได้มาแล้วเนาะสำหรับเลข8ทิศนะคะให้เด่น8กับ6นะคะ8กับ6นะคะเด่น นะคะจับเป็นชุด2ตัวนะคะ80 60นะคะ8161 8262 8363 8464 85 65 87 67 89และ69นะคะ ใครที่ติดตามของ แนวทางเลข8ทิศนะคะก็ห้ามพลาดนะคะสำหรับงวดนี้เนาะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามสนับสนุนให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะโชคดีทุกท่านนะคะพบกับไข่ดาวเล่าหวยในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ